ห้องสมุดแห่งความรู้ของมนุษย์ที่สามารถเข้าถึงได้ ฐานข้อมูลสากลที่จัดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบันและอนาคต สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Magic of Healing คลิปนี้เราจะมาพูดถึงบันทึก Akashic Record นะคะ คุณผู้ฟังหลายๆท่านคงเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความหมาย และวิธีการอ่านบันทึกอากาชิก Akashic Record มีจุดมุ่งหมายเพื่อเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเข้าถึงแหล่งปัญญาที่ไร้ขีดจำกัด บันทึกอากาชิกหรืออีกความหมายหนึ่งคือห้องสมุดแห่งความรู้ ที่สามารถเข้าถึงได้ผ่านเทคนิคต่างๆ อย่างเช่นการทำสมาธิและการจินตนาการ ในบทความนี้คุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้วิธีการอ่านบันทึกอากาชิก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเข้าถึงแหล่งปัญญาที่ไร้ขีดจำกัด บันทึกอากาชิกคือฐานข้อมูลสากล ที่มีหลายมิติซึ่งจัดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น กำลังเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบันและอนาคต บันทึกนี้มีขอบเขตที่กว้างไกลเกินกว่าฐานข้อมูลแบบเรา อารมณ์ ความสั่นสะเทือน ความคิดทุกอย่างที่จิตวิญญาณ ดวงดาว สัตว์ พืช หิน หรือวัตถุทุกอันที่ได้สัมผัส ล้วนถูกบันทึกและรวบรวมไว้ในบันทึกอากาชิก ทุกคนและทุกสิ่งมีหนังสือแห่งชีวิตของตนหรือบันทึกอากาชิก ซึ่งบรรจุความทรงจำทั้งหมด รวมถึงชีวิตในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ในหนังสือแห่งชีวิตนี้จิตวิญญาณได้เขียนไว้ก่อนเกิดหรือโซแพนไว้ว่า จุดมุ่งหมายของการมีชีวิต ภารกิจที่ต้องดำเนินการบนโลกนี้ ประสบการณ์ที่เขาต้องมีเพื่อทำมันให้เกิดขึ้น พรสวรรค์และความสามารถ ลักษณะเฉพาะที่มีแต่ละคน บททดสอบที่ต้องเอาชนะ สิ่งที่ต้องรักษาเพื่อมีความสุข ความหลงใหลที่จะปลูกฝัง ความท้าทายที่ต้องเอาชนะ โอกาสที่จะคว้าไว้ ฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังคิดตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังประสบอยู่ในปัจจุบัน อดีตหรืออนาคต นั่นเป็นโซแพนของคุณผู้ฟังที่เขียนไว้ก่อนจะลงมาเกิดหรือเปล่า นึกดีๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แท้จริงแล้วอาจจะเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งสิ้น ซึ่งความจริงทั้งหมดที่ได้สัมผัสล้วนมาจากแหล่งนี้ อากาชิกเป็นชื่อทางจิตวิญญาณของความทรงจำแห่งจิตสำนึกส่วนรวม สถานที่ที่ทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวและไร้ขอบเขต เป็นประตูสู่โลกแห่งวิญญาณ ความจริงทุกอย่างที่อาจเกิดขึ้นมีอยู่โดยบังเอิญ เป็นโลกที่ไม่ปรากฏซึ่งข้อมูลบริสุทธิ์จะเข้ามาแทนที่ แต่ในระหว่างที่คุณผู้ฟังฟังบทความนี้ คุณจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง ความรู้ที่เกิดขึ้นผ่านการอ่านบันทึกอากาชิกของตนเอง เป็นความรู้อันปลดปล่อยที่อยู่เหนือคำพูดที่คุณหรือผู้อื่นถ่ายทอด มันอยู่เหนือความหมายของสิ่งที่พูดออกไป พวกเขาคือรหัสพลังงานที่อยู่ในรูปของคำพูด เพื่อให้เข้าใจได้จากจิตใจของคุณ ในความเป็นจริงการเชื่อมต่อช่วยให้มนุษย์สามารถเข้าสู่พื้นที่อันมหัศจรรย์ของจิตสำนึกที่ขยายออกไป และทำให้ชีวิตของพวกเขาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสิ่งที่พวกเขากำลังประสบอยู่ สิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับมนุษย์ที่จะใช้ชีวิตอย่างคล่องตัว โดยไม่ต้องพยายามแก้ไขทุกอย่างด้วยพลังมนุษย์ที่มีจำกัดของตน แต่ด้วยการที่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการ หัวใจปรารถนาสิ่งนั้น เขาก็สามารถเชื่อมต่อกับพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่ในตัวเขาเองโดยไม่เกรงกลัวสิ่งใด การอ่านบันทึกอากาชิกจะทำให้คุณมีโอกาสปรึกษาหนังสือชีวิตของคุณ ซึ่งประกอบด้วยความทรงจำและการตัดสินใจทั้งหมดของจิตวิญญาณของคุณ ในความเป็นจริงอากาศคือแก่นสารที่แทรกซึมไปทั่วจักรวาล ตรงนี้เองค่ะที่พลังงานของทุกสิ่งที่มีอยู่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ พืช ดาวเคราะห์ หรือดวงดาว ระนาบแห่งจิตสำนึกนี้ได้รับการอธิบายเชิงเปรียบเทียบไว้ว่า เป็นห้องสมุดที่บรรจุหนังสือ หรือบันทึกของทุกสิ่งที่มีอยู่จริง และจะมีอยู่ต่อไป คุณเองก็มีบันทึกอากาชิกของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งประกอบด้วยความทรงจำด้านพลังงานและความสั่นสะเทือนของชีวิตนี้ ที่คุณกำลังดำเนินอยู่ ชีวิตในอดีตและชีวิตที่คุณจะดำเนินไปในอนาคต การเข้าถึงบันทึกอากาชิกทำให้คุณรู้ว่าชีวิตนี้คุณมาเรียนรู้อะไร วิธีการกำจัดความเชื่อที่จำกัดซึ่งขัดขวางคุณ คุณมีพรสวรรค์และความสามารถอะไรบ้าง วิธีการเอาชนะอุปสรรคและการจดจำเป้าหมายของคุณ ภารกิจหรือจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณคืออะไร ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังคงอยากรู้วิธีการเข้าถึงและอ่านบันทึกอากาชิกได้ใช่ไหมคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เช่นเดียวกับไฟล์คอมพิวเตอร์บันทึกข้อมูล แต่ละรายการยังมีการอนุญาตการเข้าถึงที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนอีกด้วยนะคะ คนที่อยู่ในภาวะจิตสำนึกปกติ จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงบันทึกอากาชิก ดังนั้นเราจึงไม่สามารถทำได้ในระดับจิตใจ แต่เรามักจะเชื่อมโยงกับบันทึกอากาชิกอย่างไม่รู้ตัว บางครั้งคุณอาจรู้สึกได้เมื่อต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก และพยายามมองไปยังอนาคต คุณอาจมองเห็นโลกที่แตกต่างกันสองใบที่เป็นไปได้อยู่ตรงหน้าคุณ แต่คุณสามารถทำให้เป็นจริงได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ดังนั้นสัญชาตญาณของคุณจึงมีความเกี่ยวข้องกับระดับนี้ ดังนั้นเมื่อเราจุดสัญชาตญาณของเรา เราก็สามารถขยายการเข้าถึงอากาชิกได้ ในคำสอนทางจิตวิญญาณมักมีการพูดถึงการเปิดตาที่3คุณผู้ฟังเคยได้ยินแน่นอนค่ะ การกระตุ้นต่อมไพเนียลหรือจักระที่6คุณสัมผัสกับระนาบนี้มาโดยตลอด โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ บันทึกอากาชิกเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของคุณ มนุษย์เรามีจิตสำนึกเพียงแต่อยู่บนยอดเขาเท่านั้น จิตใต้สำนึกของเราอยู่ใต้ผิวน้ำ จิตใต้สำนึกของเรายื่นลงไปในพื้นดิน เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ มุมมองจากด้านบนของเราไม่ลึกมากนัก และก้นทะเลก็เชื่อมต่อกับภูเขาลูกอื่นๆ แต่ภูเขาแต่ละลูกเป็นตัวแทนของคนคนหนึ่ง ทุกคนมีจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเฉพาะตัว แต่เราทุกคนเชื่อมโยงกันที่ทะเล มันคือจิตไร้สำนึกส่วนรวมที่คาร์ล จุงพูดถึง นี่คือระดับที่อากาชิกเป็นอยู่พอดี มีชื่อเรียกหลายชื่อสำหรับเขานะคะ เช่นพระเจ้า จิตไร้สำนึกส่วนรวม ปัญญาของจักรวาล จิตสำนึกที่สูงกว่า และเราทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ การเข้าถึงบันทึกอากาชิกผ่านการรับรู้ภายนอก นี่คือจุดที่การรับรู้จากบุคคลที่มีความอ่อนไหว คนที่มีญาณทิพย์ ห้องสมุดในปาล์มของอินเดียก็เป็นหนึ่งในนั้น บุคคลที่ได้รับการฝึกอบรมเป็นพิเศษ และมีจิตวิญญาณ สามารถค้นหาทุกอย่างเกี่ยวกับบุคคลหนึ่งได้จากใบปาล์มที่บรรยายไว้ อธิบายเพิ่มเติมห้องสมุดใบปาล์มอินเดียนะคะ ว่ากันว่าใบปาล์มที่ถูกกล่าวถึงนี้สามารถทำนายอนาคตได้ และเก็บข้อมูลทั้งหมดของบุคคลไว้ด้วย ใบเหล่านี้น่าจะมีจำนวนเท่ากับจำนวนคน และต้องใช้สัญชาตญาณขั้นสูง ถึงแยกแยะได้ว่าใบไหนเป็นของใคร มีคำรับรองมากมายจากผู้ที่เคยไปเยี่ยมชมห้องสมุดแห่งนี้นะคะ ซึ่งในหลายๆกรณีข้อเท็จจริงที่สอดคล้องกับข้อมูลนั้นก็แม่นยำจนน่าตกใจเลยทีเดียวค่ะ และไม่ว่าใบปาล์มหรือสิ่งที่ปลุกจิตใต้สำนึกหรืออื่นๆ ลูกตุ้ม ลูกแก้ววิเศษ การอ่านไพ่ การอ่านลายมือ การมองจากระยะไกลหรือวิธีอื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือสำหรับการติดต่อกับบันทึกอากาชิก หรือสติปัญญาส่วนรวม ผ่านทางจิตใต้สำนึกและได้รับคำตอบเฉพาะเจาะจง นักบำบัดธรรมชาติก็มักจะทำงานกับบันทึกอากาชิกโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ ในการบำบัดด้วยการเคลื่อนไหว เขาจะขอให้ผู้ป่วยยืดแขนออกไป ขณะที่ผู้ปฏิบัติพยายามดันแขนลง ในกายวิภาคศาสตร์ จิตใต้สำนึกจะให้คำตอบที่ซ่อนเร้นจากบันทึกอากาชิก ในขณะที่กดลงผู้ปฏิบัติจะถามคำถามที่ส่งถึงจิตใต้สำนึกของผู้ป่วย จากการต่อต้านผู้ปฏิบัติทางเลือกสามารถรับรู้ได้ว่าจิตใต้สำนึกตอบสนองต่อคำถามนั้นอย่างไร ซึ่งจะช่วยให้สามารถสรุปสาเหตุที่ซ่อนอยู่ของโลกได้ เรื่องนี้ฟังดูเป็นเรื่องที่จิตใจไม่อาจเข้าใจได้ใช่ไหมคะ ร่างกายของเรามีสติปัญญาเป็นของตัวเอง ซึ่งอยู่ในร่างกายทั้งหมดไม่ใช่แค่ในสมองเท่านั้น ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ ขณะที่เราหลับ ร่างกายก็ยังคงทำงานไม่ได้พัก สิ่งนี้ทำงานในระดับจิตใต้สำนึก จึงมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับอากาชิก นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งที่มาของสัญชาตญาณของเรา ทีนี้คุณผู้ฟังมาฟังส่วนที่การเข้าถึงบันทึกอากาชิกผ่านเทคนิคด้วยตัวเองนะคะ สามารถเข้าถึงบันทึกอากาชิกได้ด้วยเทคนิคการทำสมาธิ ประโยชน์ของการทำสมาธิมีมากมายมหาศาลเลยนะคะ การรับรู้จะไปถึงขั้นไหนนั้นขึ้นอยู่กับตัวตนที่สูงกว่า และสภาวะจิตสำนึกของเราเองเท่านั้น ยิ่งเรามีสติมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะได้รับข้อมูลจากจิตใต้สำนึก และจิตสำนึกส่วนรวมมากขึ้นเท่านั้น สิ่งแรกที่จะแนะนำก็คือการสวดภาวนา หรือวิงวอนต่อ Higher Self หรือตัวตนที่สูงกว่าของเรา ก็คือการแสดงออกตัวตนของเราในจักรวาล ซึ่งตั้งอยู่ที่ใดที่หนึ่งในอนาคต แต่ดำรงอยู่ทุกไทม์ไลน์ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะเข้าใจ หากตอนนี้คุณผู้ฟังมีคำถามนะคะ ให้จดจ่อกับ Higher Self ของคุณ ซึ่งคิดว่าเขาเป็นเหมือนเพื่อน พูดในใจหรือพูดออกมาดังๆ เหมือนกับที่คุณพูดกับคนอื่นทั่วไปเลยค่ะ ถามเขาเพื่อตอบคำถามของคุณ คุณจะได้รับคำตอบ รอและดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น โดยการไว้วางใจและเปิดรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น คุณก็เปิดช่องทางข้อมูลนี้ คุณไม่ได้ไร้สติและปิดตัวเองอีกต่อไป คุณมีสติและเปิดใจ คำตอบมาจากสัญชาตญาณความฝัน หรือจากภาวะจิตใต้สำนึกที่ลึกกว่านั้น การเข้าถึงบันทึกอากาชิกผ่านการทำสมาธิ การฝันอย่างรู้ตัว และการเดินทางในโลกวิญญาณ การทำสมาธิมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องนี้นะคะ เหมือนที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าสภาวะจิตสำนึกของคุณเอง มีบทบาทสำคัญต่อข้อมูลที่คุณจะได้รับจาก Higher Self ของคุณ การทำสมาธิเป็นประจำจะทำให้จิตสำนึกของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ แต่ไม่หยุดหย่อน คุณจะเปลี่ยนมุมมองของคุณ และตระหนักมากขึ้นเรื่อยๆว่าโลกนี้ และจักรวาลของเรามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ผลที่ตามมาก็คือคุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไม่รู้ตัวค่ะ สิ่งที่เคยดูเหมือนสำคัญกลับสูญเสียความหมายไปอย่างกระทันหัน แต่ยิ่งคุณปรับการรับรู้ของคุณให้สอดคล้องกับค่านิยมที่สูงขึ้น และสิ่งที่คุณอาจไม่เคยใส่ใจมาก่อน ด้วยเหตุนี้คุณจึงเข้าใกล้ภาวะจิตสำนึกของผู้รู้แจ้งมากขึ้นเรื่อยๆ และจิตสำนึกของคุณก็ขยายตัวมากขึ้น คุณก็ยิ่งจะได้รับข้อมูลจากบันทึกอากาชิกมากขึ้นเท่านั้น ยังมีเทคนิคอื่นๆสำหรับการเข้าถึงบันทึกอากาชิกด้วยนะคะ ซึ่งก็คือการฝันแบบรู้ตัว การเดินทางในโลกวิญญาณ ในการฝันแบบรู้ตัวคุณจะมีสติอย่างมากในความฝัน เมื่อคุณตื่นจากจิตใต้สำนึก และสามารถควบคุมความฝันของคุณได้ ตอนนี้คุณอยู่ที่ระดับจิตใต้สำนึก และสามารถเข้าถึงระดับที่ลึกกว่าของจิตใต้สำนึกส่วนรวมได้ง่ายขึ้น คุณสามารถเข้าถึงระดับนี้ได้โดยตรงผ่านประสบการณ์นอกร่างกาย ประสบการณ์เหล่านี้มีความลึกซึ้งกว่าความฝันที่แจ่มชัดหนึ่งระดับ และเชื่อมโยงคุณกับอากาชิกโดยตรง บันทึกอากาชิกเป็นตัวแทนของระนาบกายทิพย์ทั้งหมด ที่นี่คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลอันมากมายมหาศาล ที่เชื่อมโยงเราทุกคนไว้ด้วยกัน หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ มีประสบการณ์เข้าถึงบันทึกอากาชิก คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ